จ้องอ่ะขึ้นจ้องไหมอย่างวันเฉาขึ้นจอ้องลวนเนี่ย <c oughs> เออคขาไรสวนดิงนำแน่วันเฉาเอาวันเฉาต,าตีหนอตีวันเฉามันติดได้ตีก,ออกต็เขาบอกรู้เรื่องเลยไหมสุนคารีน้องเขาได้เป็นกาดกาดเต่าอันนี้มันมาแล้วเนี่ยกาดเต่ากาดจ้ำขึ้นเป็นกาดเต่อาอ่านะกาดซ้ำขึ้นเป็นกาดเต่าขึ้นค้างเลยขึ้น,น้ค้างแ,แ,แหละนั่นงจ้องแหละเออนางใครที่เขาจัดการมาเี็นนางเขานางตู๋ นำต <ITA> <c oughs> ุงพานแขมอย่าพมึ้นะกองยูทูปเปอรเขานะถ่าไว้คนะเื้อนางตุงของเาพ่น้องเหานงตุงกัดเต่าซื้อนางตุงกัดเต่าล่องัวใปน้านะล่อนะเดี๋ยลดลงอ่ะลงลยลงเลยไนาน่นะ การเต่าพี่เขาขอกัดเต่ากัดเต่านะได้เป็นกัดเต่าจิ้งตุ่งละกัดเต่าจิ้งตุ้งมาฮะได้เป็นกัดเต่าเวียงเกีงตุงเป็นกัดซ้ำขึ้นเป็นกัดเต่าเป็นกัดอยู่ซ้ำขึ้นเป็นกัดเต่าอยู่ในการอารมณ์นะสดมาทั้งปุ่นเป็นกัดอยู่ซ้ำขึ้นเป็นกัดเต่า น้นพ่อมากัดต่อกิ้งสูงพรามา้อนมาเต็มอย่น่หมกชุสู้ใส่น้ำปูกลน้ำตกตาไม่อางน้ำตกตาเอาเงินกับปันยังไงเขาไอ้เนี่ยเอ้หนึ่งหมืนเอากเอากะท่หมืนไหมือนเออไปตัดติ้ง ที่เขาเขาพูดนะคืเขาซื้อนางตุงเขาเหนียวมาพักเงี้ยเงกากระจอมังจิเยกาไล่เ้มกาลากะยอลเลยป้ากนในบุถ้ากัเลยนะเขียวเต้ยกาเพวกช่วมกว่าเออทอนอันรไปนท่านปาปเนี่ยวขกระเปมเลยโอเคอันนี้เป็นกาเาขาน้วียงกิงตุงครนาเต็มมืออย่างน้ำตกตั้งไนคมาสู้มาสูค่ะเก็บกองยู่ทุ่เปื่อยปันมาเผากะเ่าวิงกริงตุงครนี่นเหรอ ขันอ๋ในวันที่วันที่สิวันที่สินั่นเดือนของวันเสารจูมสายนาผูเข้าขเนอ๋อจิ้งจงคาขันอ๋ขนอ๋ขาสต็อกอออไปกำกัสต็อกออไปกำขาลงวัดนางตุงนางตุงบขนา๋บโชขยบสัง

เาหนังปองมีหนังมักมีเออนนาพะกินตะตนรวดเมียน่าแน่แน่ยคะแน่ฮะเออหน้ากินตะตันดเมียน่าแน่อในนกจอกเเนาะูตมวยตวยที่เอยจะเอ้เมื่ออยาน้ำตกตัดขนาดพี่น้องเขามาเว่ดนกกดกัดเต่าหน่อกัดเต่ากัดเต่ากัดเต่าหนูเสนาพี่นงมีเสนาก็ซื้อ นี่นะอย่งน่อีเมะนะบอลลามะออรูกดมองไนี่เนาเกยนอชอบน้านะะนก็มีน้ำหนังในนังตุ้งยังนีเออบางตัวนี่เลนก็ใส่ดีแค่้นี่เอ้านไหยบ้านเอาเอาเอหายเหี้ยงเดียวหกตเหี้ยหกก้อนเออเอามาสองเหี้ยอะเอามาสองหี้ยเอามาสองหี้ กินไปขมุน no ป yeah. um, uh ีใหม่แน่แหละแค่นวันนะปีใหม่เออีงกินปองจอกจอกไปจอกอันน่ะ้องนะจอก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 ออกอกจอออกจอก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 ออจอกจอดจอกอกจอกอกจอกจอกออกจอกกกจอกกจอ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 จอกออจอกจอกจอจอกอก่่กอจจจอกจกกอกูจอ กู้หลองเออเจับเจ็บกวเออนี่แชี่ยงกว่าแน่นะเอาห้ามกันแน่เอาแล้วเนอแล้วน้องเอาอ่ะโอเคหมุนสอบใบกำลังขัดเข่าพื้นโถอุ่นเนาะเอาเข้าโถอุ่นจ้าเข่าพื้นโถควานให้เหน้าเขากินตะตะลวดเมื่อไหรวันเกิดเลาวันศีน่ะวันเกิดตะตะลวด อาเมนท่มอกไขน่เมื kind of oh, fruit, okay. ่อใครข้ถุยเท่มอยสูงเลยนาหนาไโอ้นังตุงโบหนอขมุนขอปองจจจจกะอ่ะจจกะสาจจกะมาสูงข้าวพนคบจือตรงเหง่ตาปากอะ เนี <usion> uh, ่ยเขาเจ้าเอออานนีอันนี้อันนี้นอันนี้ฮาป่ากเยอะนะก็เออนฮะป่าเนี่ยป่าเองเนียนนะม้นออโลตทีห้างจไมไอ้ข้าวเได้เมียนในห้างไน้หน่อพกข้าอยางอากาข้าวไม่ได้เป็ียนการอะไร้ามไไ่น้เอออเขาเองเออเราจำเตียแล้ได้ นี่ม okay, okay. ีนหางในเชานี้อเจอวันเอะอเคอาคมาุนามาซุาุขามาสุขาพียอข้านอน้ตจริงตงค่ะวันตั้งกัเต่าเนาะตั้กัเต่าพยายามเปิดไปยอนเงินนึ่กอนนันแก็คือสระกอเลยไห็นกเห็นนก็เห็นกนน อู้เอาจับปูนเอาปอนเามีอยู่ชิปโกก็ชิปเียงกันห่อยปอนนหมุนอะไรยอมุนอะไรเยอะชิปเกาหน่อตะก้าหมอนะหน่อเออแค่หนนะเมียจดมาปัเนี้ยปันกุกก็กุกกหนอปันันกุกก็าไว้๋งเปนข้าวลอยตุ้งกันหรอสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็กชิปไปลวนเต็มช่วงหมหนโอเค โอเคมาชูขาเอาไว้ไอ้อะพี่น้ำตกตัดข้างนาะที่น้ำตกตัดน้ำตกตัดน้ำตกตัดยังก็ได้น้ำตกที่ตัดโอโอเคโอเคโอเคน้ำตกที่ตัดออกว่าไนอ๋อเขาเป็นว่าเขาเป็นเจ้าเป็นเมืองเงี้ยนเลยว่าเยี่ยมว่ามุ่งเงี้ยนอ่ะเป็นกระเทาหมาว่าเขาเล่งมุ่งเงียนเลยอ๋อรู้ส่วนหมอเจ้าหน้าที่ดีเคุนขายบ้านหมอให้ก่อนนู่นหน่อ๋อ๋อเปล่งเขาเยี่ยนหน่ายนะมันเรื่องมุงเงี้ย ่เนาะปัานี่นีาบอกกันในไทยองทกเกิดทางนค่าใช่ไหมน้องเขาน้ำตกตัดตกตัดมแน่น้ำตกตัดตกตัดเนี่ยจะตัดเนี่ยนะบอกบอกว่านันแผนตูนตตันอันนี้มีตั้งกัดกัดเต่าขะนอพี่น้องว่าเขาจิบขนอมันเป็นช่วงปีใหม่แล้วเันม่าอย่าก ok มากนี ok <bizarre> ่กะก็ก an ็เห็นเหรอว่าตอนเล็กๆหมอหมอเฉลี่อนเกมอกนาะ น okay ี่นี่นี okay. ่ฮิตีวางหอนแน่บลลิ่งขาใหญ่แน่มือมากจะเลื่อนเหมือนจะหมาซุนค่ามาสุนค่ารีโวขึ้นเมื่อดีเน้อัะเนาะโอเคโอ้มีหมอกวนหนูเชรี่ก็มาแตะตะปุนะโอเคว้า่าาห่คาพี่น้องคาับมาคาไมาคาม่ลูกสาวยูทูบเบอร์เลยมาสุค้าม่ซงค้าม่ซยูทูบเบอร์คาะมาค้า เพียวยาวคาเพียวยาวในกไก่ไก่คันนี้จุ่ม่ไก่คันนี้เลี้วปั่นเไปเออเลยก็ต้องเนื้อเขหล่นน้ำแต่มอนันได้ขึ้นเนือปั่นเเอาลงไเอาลงขึ้นลงมาเอาลงไยกใจขึ้นไหอยู่ที่เนือแน่ขึ้นที่เนือนั่นขึ้นไหนาลงให้าลงันเน้อับเาด่วนทานเตียวไม่หยุดตคมาสุ้มามาเผียวยาะขันเนาะ เอารถจอดเอาก็เลื่อนตังมาเลื่อนตังมาค่ะหรอบ้านหามาตั้งหลังกินน้ำตกตาดทีกาเต่าเจีงตัวค่ะนอพี่น้องเหรอมาหามาไหนวันที่สิบหาในหนึ่งเดือนปีสองพันสิบสองอ๋อคาอ๋อค่ะมาค่ะมาค่ะมาค่ะเหล็กเหล็กมาค่ะสามน้อยมาค่ะสามน้อยสามน้อยมาค่ะน้ำตกตาดแจ่มนะค่ะเนาะ เมื่อในวันยากาศชิ่ๆค่ะพี่น้องขอประมามือก้นเพื่อ,น,อน,นำให้ในเอซีประมามือก้อนนำแดก็ลดราคาเด็ดติดลงไปแค่ะนะั้นผมสุขสัตวจอมรถจอมกลางแค่นนะโครถตำรถโตไหนให้ไหนโอเค,อ,เคเอารมณ์นักใหญ่เจ้าทงลงเอาะนะคะกำกับเลิ้นงหงอกไออารลุงน่ะอารมณ์หมอกกรนสีขาวแล้วแนะ่มาแล้วนะเนปะิ่อเป็นสีขาวมนะันเป็นสีขาวแน่ฮะ แมวก้อนนั่นแหละน้องมวกวอนสีขาวแมวกวอนสีขาวคทำหนูมุ้งมาตุลุแมวกวอนสีขาวนี่ลูกนี่พี่น้องเขานะแมวกวอนสีขาวแมวก้อนสีขาวแมวก้อนสีขาวมาสูงกับแมวกวอนสีขาวนะคะมาสูงขะมาสูงมาสูงอ๋อมันมีเสียงตั้งกินเสียงอาหาร ียวนู้นนี่นี่มีกวนอย่างสองสามชุ่มอ๋อร้านปิีมีมดวนคะนนร้านอาหารร้านเนี่ยมีมดเข้าห้องน้ำอ่เมื่อห้องน้ำอ่ะเมื่อกล้องน้ำอะไเข้าเค้าห้องน้ำอะไเข้าห้องน้ำอ่ะเข้าห้องน้ำวะเข้าเข้า โอเคแค่กินข้าวเขาแต่ก็กินที่ใจ้ค่นอพักในรถน้ำหนักเขาซื้นงตุง่างตานวาหนาวีนเป็นกอมีอยู่รู้ไหนนะกำปอนเขาหลวงนั้นกำแังตั้งก่ะนอแาตาบอาไปกับเขาเนาะมาสุนค่ะอาราไปในวันยากาศซ,ซิ่วค่ะพี่นอเขาวันที่สิบห้านะสองเหือนปีสองพันสีน่สะนอเอาแคมค่ะนะน้ำตกตา โอเคสูงะนาะนนเอียวกลมพราะมีน้ำขานอยมีสอามจุม่มบรรยากาศซิวๆแคมค่ะรีวิวกล่องอยูทุกปื้อแ่แค้มขนาดน่ะนะลูกสาวสมรียนนะในนี้คนเรียกนกลอมเพราะมีน้ำเมีเยเน,นี่ยคนนก็กมส,สุกสักลวนลกะกาเฮ่ให้นะขนาน่นออ,อันตรายขนะดน,น้อยเาคนนำแตอ่อันไหนโอเค mình đốt mi ra, mình ca súp sắt sáng, mình cuốn số sáng chung, ca số sáng lăn, anh ấy còn hết bay đi luôn, thằng nào, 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 thằng Ok thằng nào, thằng nào, thằng nào, น้ำตกตัดสวยๆอัไนว้บรรยากาศเน้อกิ้งตุ้งฮะนอกาดเต่าฮะนอกัดเต่ากิ้งตุงมาไกลมาเวทีนักกาดเองซื้อนังตุงมากช่ำชอมาลูกสาวมาชุนข้ามาชุนข้ามาชุนกามาชุนข้ามาชุนกามาชุนกะมาชุนข้าด้วามาชุนข้ามาชุนข้ามาชุนข้า้มาชุนไรมาชุนอะมาชุนข้าน้กตัดที่มาชุนข้ามาชุนข้ามาชุนข้าน้ตาตอกเอาค่ะแต่วิ่งตั้งยิามาชุนข้า มาสุขค่ามาสุขฆ่ามาเผีวดีจิงตูนชุขี้นตาข้านอมาสุขค้ามาสุขค้ามาสุขมาสุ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 แค่หนข้านาพี่น้องเขากัดเต่าขเนะในกัดเต่าในหัวตรงหน้ากัดเต่าต้นไหนขนะ พอเขอกาเลยมาเผียวแต่เก็บเม็ดเก็บหวยมือเรียบร้อยหมดค่ะมาชมค้ขขามาชมค้ขขามาชมค้ขขามาเลียวมาเผียวดีนำโตกะกัดยี่ตูงขนา๋อนั่งกัดต่าในมาเผียดทานเดียวแช่มขานะพี่น้องเขามาอ,เอาเตุ๊บิดควรบรรยากาศชิวๆค่ะเนะาะวันในวันที่ 2, สิบหาในหนึ่งเดือนปีสองพันสองสองกันอ,นอน๋อรอขานะ มายานำต้มตัดทีเที่ยงสูงนะครับเนาะถ้ตัดเต่านะครเนาะราคาเปี่ทีม,มาดิตัวแคบหนาวขนาพี่น้อขานำก็กาชิวขนาดหนะโอ้โหแค,แคบพิตบพิน้ชาดีขนาพี่น้องเขาจกัุุมคุยตัวน้อยไว้ยิ้งาหน้าเลครัเนาะ ว่ามันชื้อแต่ก้นมันหนัต้นหมอก้อนก็วีตั้งไหนตั้งไหนก็มีตันหมอก้อนต้นหมอกวก็หดขนอหมอก้อนแชี่มแช่มค่ะแชี่ยเรียค่ะสุขามือนุข้ามืุกข้าอนนนำตกาัดทางด้านนี้่ขเนาะถปงจตั้งเนื้อเหีือวในน้ำตกกัดเป็นจะตั้งเนื้อไหนเป็นทาง้านค่ะสุขามอุขาเป็นเหกงด้านของ้ากันม่ค่ะ มีสทับขรนอทับตั้งแต่ทับหนึทับได้ทับหนึ่ทับครัมาซูมกจุ๊บนั่งม่จีเขาตึกไถุ่บผีอยู่ครัเนาะตึกไถ่หางเป็นกอเปนก่อครนาะจุ๊บนั่งมัจีเข้าครัเนาะอเป็นแท้งจันนึตั้งแต่มาไกลเป็นแหงจันนไหนบรรยากาศชิวๆค่ะแจ่มอ่คมาสูม่ามาเรียมมาเผียวดีล้านล้านแหงเหออตะอตะอมาเผียวดีแ้วครับพี่น้องเขา จุ้มสานำปูขายเหมาจังลูกก้าวนี่ปักข้เก่าเน้อดวดนี่เขมเดียบขามาในวันที่สิ้ามือนกันค่ะเนาะหนึ่งเดืินปีสองพนสองสองค่ะอ๋อมงกลาบามาค่ะมาค่มาค่น้องหอมค่ะมาค่ะองค์ค่ะองค์ค่ะองค์ค่ะกะาบ่าเขากะค่ะมาค่ะสาวเขาอเหนาไว้เลยป้อง น้งน้ำรอก็ลยกันแล้ลุกกันปาคาช่วยไปน้ำกัหนะช่วยไปน้ำกำช่วยไปน่ำกสูงมาเผาตีไหนกันเนาะทีลานคาโต้เนี่ยคาตะนั่นหะคาตะคาโตทีนั่นโหวตอนายิ้วงสูงๆแค่ั้นเดีวแค่นั้นเดีวคาตะคาโต้แต่งตีนั่นนี่แหละนดิ อัลโหลวันถ่ายหางเล่าไหนลูกสาวเลายอะลูกสาวถ่ายหางเล่าไหนยอเนนางไปส่งนตัว่อไปน่อันนี้้องอะรเนาะมาเลยมาเลยมาค่ะมาค่ะมาติวมาล่ะอ๋อป้ากเกับลูกเต้ยกันเอาค่ะอ่ะค่ะลูกสาวลูกสาวเขากับลอกเต้ยจีนังขะนอ ข้าวกะลึกตนตีนนงคะน้ขากะลึกขากะลึกอ๋อกข้าวสับพ่อยะกะลึกต้นตีนนางกะดีดีคะเอ๊มิวคะเอ้โอมีน้องปลางเนี่มาชมค่ะพี่น้องเขาเวียนน้องนั่นน้อกะโอ้ในห้องเพียงกันไหนตำรวจห้องเพียงก็ได้มาชมมาชมวันทุ่ทีเนี่ยได้แต่ต่เตรียมมตินางละมีส่วนปลอมหมอกใกล้กัวต้เ้าน ตาตาเต็ดมีตีนังเหอมีตั้งหนูในก้อนไหนแน่แค่ไหนครับพี่น้องเขาสต็อปเอาใบกำมะนาวมาซุ้มคามาเผาล้านพี่น้องอาขาเขาขันอ่อมดีจิกตูงในขันอ่อมล้านเนี่ยก็ถึงเจ้ล้านเนี่ยก็ชิ้นอาขาตาล้านอะขาตาครับวาพี่น้องเขา ซิวๆค่ะวันอากาศซิวๆไม่เอาไหว้ปีใหม่ค่ะน้องวันปีใหม่ก้นน้ำนี่มาไหว้ปีใหม่ไงแขมขาไปน้องขอก็พองสุขุบโตดีตั้งแต่ไหนมันเจาะย้อนน้ำเขาเนี่ยโคตรแข้งหน้าเพิ่งก็นี่ที่ไหนเอ๊ะอ่าจะไหนข้างไหนจำกันแด้ค่ะอันไหนมีกันไหนที่อันน้ำตกตาได้มีมีปุ่นค่ะมีปุ่นอ่าจำจำได้ค่ะนะเดี๋ยวว่า มันเลยมากไกลกว่าเขาเขาก้าลงวางบนมากเห็นตังกุ้งครับว่าละตั้งในซีซีเต็มเขียนสองร้อยแก่ครับเขียนสองห่วยแก่อ,นอันนี้เ,เขาพอกตั้ง่ะกันในแลย้อนเปเลยลงมาดินหน้ากัดเต่าขึ้นออกมาด้านในคานนอนพีน่พน,น้องครับสองมาเผื่ด้านอันนี้พอกัดทายคานนอ,โอนโบนักเก็ตัวมันมีเน้าหูห่วยเนื้อในครับนี่มีแต่หูห่วยนะครับอืมตอนนอนการพัฒนาจอมห่วยจอมตั้งมีการมีขันมากเหมือนเดียวพี่น้องครับ นคนนาเวียงก็มีการ,รมีขาหนูแต่ว่าคนนาเวียงสัมแคะ่หันวันหนอกคนวันนอกสัมผัสนาเวียงขนานไหนคนนาเวียงแขนวันหนอกก็ไถเน็ดไถเพ็ดไถอีบิวอ่าอันวันหนอกมันก็ซั่มยี่ตัวกว่าตนได้ตัวต่อขาหนานธรรมชาติค่ะไหมเนาะครับเรือ่อธรรมชาติมากินไสเย็นค่ะเขาได้แต่กินด้วยแต่กินเยอมากไงมากินไสเย็น ทาเหน,น่วมเห็กามาเด็กขึ้นไกวเอาต่อแทงขันอะเงยเปย์ปหลวนปิกจ้องแหละมาขันอะว่ามาันซึ้อกวนน้ำหนักเ,เลยมาไนแคบหนัขนาดน,นะอันไหนถ้าเป็นนิ่น,นำขันได้นะน้องปูน,น้องปลาเอยูยน้ำล่างมอหลางหวานน้ำจะอยู่ <c oughs> เลืกแจมขาแจม่ะ Nước sao Thái nước sạch sao? nội bong <laughs> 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 đi biểu đạo luật sạch hà nội bong đi biểu tăng mặt Nước mặt dù nơi mình mực ngủ yu tăng và nằm ngủ ngủ yu quá này, và con ngủ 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 Youtuber ngủ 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 Youtuber ngủ nè น้ำมีดีใช่ไหเอาลังถ่ายล่ะตอนน้ำมีอยู่ดีๆใช่ไหเอาลัางถ่ายแนะ่อืมถ่ายแล้วเขาก็ได้ถ่ายชูแนวน้อโอ้เปียดหวนกนวอีพี่น้องค่ะตุ๊อเปียดลอยเปียดลอยเปียดลอยจิบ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 เปียดลอยนะเอาค่สต็อ p เอาไปกำค่นนนะ,คะนอมาดูค่ามาจอดยือนน้ำเลขค่ะนอย้อนน้ค่ะแล้วกคนอ น้ำพวยได้ขี้เนะครนะน้ำพยในขี้ยอนะก็ะเขาคือมากเันเดียวนนะนะาองขอก็มาอย่างก็เกี่ยเองเขาก็แต่ว่าตั้งมากไกอีกนึ่งน,นะ,ะกช,ชิวกันเนาะจวะะนะไว้คนม่ต้องไว้นทนะ่าไหต้องไว้ในในในหูพวยนะครมต้องไว้ม่ต้องไว้ไมต้องไว้ รีวิวเนพี่น้องเขาคันนอนั่นพี่น้องขาเขาที่กัดไทยนะคันนอขากุ้มากาตัดล้ไหคะกัดไทยอะไรน่คะลูกมาได้ชงค่าตต๊อป๊อกันเลยมาชคาสต๊อปอเข้ามามาชคา